คลื่นความถี่ 852 Hz นักวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้กล่าวว่า นำเรากลับสู่ลำดับกลุ่มหรือคณะของจิตวิญญาณเดิมของเรา ค้นหาระเบียบทางจิตวิญญาณของคุณ เพิ่มการรับรู้และช่วยให้คุณกลับไปสู่จิตวิญญาณเดิมของคุณ มีคำถามว่าความถี่บำบัดจะรักษาอาการเจ็บป่วยให้ฉันได้ไหม ผมเรียนให้คุณทราบแบบไม่งมงายดังนี้ครับ มันจะต้องมีความสัมพันธ์กันอยู่2ส่วน คือ 1. ความถี่ 2. จิตและกาย ถ้าสองส่วนนี้สอดคล้องกัน ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้ มันจึงไม่ได้เกิดขึ้นกับบางคน ถ้าคุณขาดความเชื่อ เพียงคุณเท่านั้นที่สามารถเยียวยาตัวคุณได้ ความถี่บำบัดเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยคุณในกระบวนการบำบัด แต่ตัวคุณเท่านั้นที่ตัดสินใจว่าคุณต้องการรักษาด้วยวิธีการนี้หรือไม่ ถ้าคุณรู้สึกดี ร่างกายและจิตใจเชื่อมต่อกับคลื่นความถี่ได้ นั่นก็แปลว่าคุณได้เริ่มรักษาตัวเองแล้ว ถ้าคุณเชื่อว่ามันช่วย มันก็จะช่วย ดังนั้นปล่อยใจสบายๆ ฟังโดยไม่ต้องคิด และให้คลื่นเสียง ร่างกายและจิตใจทำงานของมันไป ฟังหลายๆเที่ยวจนคุณพบบทสรุปว่ามันช่วยหรือไม่ ระยะเวลาในการฟัง ฟังเท่าที่คุณจะรับได้ และค่อยๆเพิ่มจนถึงระดับที่คุณพอใจ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อง่ายต่อการรับชม กดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ
ความยาวอยู่ที่ 5 นาที เอาละ ตั้งสมาธิเชิญรับฟังครับ